สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีกด้วยแล้วกันนะครับเอาวันนี้ผมมารายงานข่าวเกี่ยวกับสื่อเวียดนามนะครับที่ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับตีข่าวบอลไทยบ้านเรานะครับวันนี้เขาพูดถึงประเด็นอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันนะครับประเด็นที่หนึ่งครับที่ท่านก้องศักดิ์นะครับประธานการท่องเที่ยวไทยนะครับได้ออกมากล่าวว่าประเทศไทยเราสามารถจัดนะครับ AFF คัพได้นะครับ AFF คัพสองพันยี่สิบนะฮะแล้วก็ยังมีประเด็นของกัมพูชานะครับทำสนามใหม่เลยเพิ่งเสร็จนะฮะสวยมากเลยฮะอันนี้ก็ตั้งตัวที่จะจัด AFF คัพเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันนะฮะแล้วก็ยังมีประเด็นของลีซิมแสงนะครับโค้ชเกาหลีที่บอกว่าคุมทีมชาติไทยไม่ขอรับตังค์ในช่วงแรกนะครับสื่อเวียดนามก็เอามารายมารายงานข่าวเหมือนกันนะครับประเด็นสุดท้ายครับผมเขาบอกว่า ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับผมก็เขาบอกว่าจะเปลี่ยนใจไปเล่นที่ฝรั่งเศสยังทันนะฮะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันว่าเขามีความหมายและใจความว่าอย่างไรนะครับอ่ะ by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับ และประเด็นแรกนะครับเขาบอกว่าไทยตั้งเป้าเป็นเจ้าภาพ AFF ครับสองพันยี่สิบฮะ ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับผมท่านก้องศักดิ์ยอดมณีครับเชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพเป็นเจ้าภาพ AFF ครับที่จะจัดขึ้นในปลายปีนี้ สื่อเวียดนามไปเก็บข่าวจากสยามสปอร์ตมารายงานข่าวในเวียดนามว่า ประเทศไทยสามารถเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่ง ชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้สำเร็จช่วงปลายปีพศสองห้าหกสี่ซึ่งเป็นข้อเสนอแนะกับสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า AFF เมื่อต้นสังกัดนี้ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเลือกใครเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครับผมและนั่นก็คือเขาประมาณว่าไปเก็บข่าวที่ ท่านประธานหรือท่านผู้ว่านะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาเสนอแนะว่าประเทศไทยมีศักยภาพศักยภาพพอที่จะจัดการแข่งขัน AFF นะฮะต่อเลยนะครับประเทศไทยเป็นผู้ท้าชิงที่ดีเพราะพวกเขาพร้อมและมีประสบการณ์ในการจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งการจัดการแข่งขันแบดมินตันนานาชาติสามรายการก็ได้จัดลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีแล้วในเดือนมิถุนายนพศสองห้าหกสี่ที่ผ่านมา และนอกจากนี้ประเทศไทยยังได้จัด เอ เอฟ ซี Champions League หลายกลุ่ม สนามราชมังคลากีฬาสถานในกรุงเทพ และสนามฟุตบอล เจ็ดร้อย ปีในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่แนะนำโดยคุณก้องศักดิ์ยอดมณีให้เป็นเจ้าภาพ การจัดการแข่งขัน AFF คัพ สองพันยี่สิบ หลังจากการล่าช้าไปหนึ่งปีจากการระบาดโควิด สิบเก้า การชิงแชมป์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คาดว่าจะเริ่มอีกครั้งตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากการระบาดยังไม่ได้รับการควบคุมอย่างสมบูรณ์ AFF ครับ จึงยังไม่สามารถประกาศได้ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพ แต่ AFF ครับก็ได้พุ่งเป้าไปที่ประเทศไทย นอกจากประเทศไทยแล้วกัมพูชายังเสนอตัวเองจะเป็นเจ้าภาพ AFF ครับ พวกเขาประสบความสำเร็จในการส่งแผนการแข่งขันไปยังสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความปรารถนาที่จะทดสอบสนามโมโรด็อกเตโชก่อนซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครับและนั่นก็คือเอ่อเขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยได้เสนอตัวเหมือนกันที่จะเป็นเจ้าภาพนะฮะสำหรับ AFF ครับนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันต่อเนื่องเลยนะฮะ กัมพูชามอบสนามกีฬามูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐพร้อมเป็นเจ้าภาพ AFF ครับ สองพันยี่สิบ สนามกีฬาแห่งโมโรด็อกเตโชสร้างเสร็จแล้วจะถูกส่งต่อไปยังเป็นทางการให้กับคณะกรรมการการจัดงานเอเชียนเกมของกัมพูชาในเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ และมีสิทธิ์เป็นเจ้าภาพ AFF ครับ สองพันยี่สิบ หากประเทศนี้ชนะสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ นั่นก็คือถ้าเกิดว่ากัมพูชาส่งเรื่องไปยัง AFF ครับเนี่ยอาจจะไม่แน่นะครับ อาจจะไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะ อาจจะเป็นกัมพูชาก็ได้ที่จะได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดการแข่งขันนะฮะ สนามกีฬาแห่งใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพิธีส่งมอบมีกำหนดในเดือนตุลาคม พันธมิตรชาวจีนของเราจะเข้าร่วมเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ด้วย เลขาธิการของกัมพูชาให้สัมภาษณ์ สนามกีฬา ห้า ชั้นนี้สร้างขึ้นโดยบริษัท China State Construction บนพื้นที่กว่า แปดสิบห้า ไร่ นักออกแบบและหัวหน้างานและทีมก่อสร้างชาวกัมพูชาและจีนมากกว่า หกร้อย คนที่ทำงานในโครงการนี้ นั่นคือเขาบอกว่าทั้ง หมดเนี่ยมี แปดสิบห้า ไร่นะครับที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นบริษัทของจีนที่มาทำนะครับแล้วก็ยังมีหัวหน้างานชาวจีนแล้วก็ชาวกัมพูชาร่วมกันทำครับผม สนามเบสบอลล้ำสมัยแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในโมโรด็อกเตโชสปอร์ตคอมเพล็กซ์ซึ่งมีโรงยิมที่สามารถจัดแบดมินตันปิงปองยิมนาสติกวอลเลย์บอลมวยมวยปั้มและ อะไรอีกหลายอย่างนอกจากนี้ยังมีกีฬาและสระว่ายน้ำมาตรฐานสากล ด้วยการก่อสร้างที่เสร็จเรียบร้อยแล้วของสนามกีฬาโมโรด็อกเตโชของกัมพูชากัมพูชาจึงอยากจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน AFF คัพ สองพันยี่สิบ ซึ่งประเทศไทยก็เสนอตัวเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็ นะครับไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นนะฮะแต่ว่าของเขาใหม่กว่านะฮะไม่แน่เหมือนกันครับที่เขาจะอาจจะไปเล่นกันที่กัมพูชานะครับผม อ่ะฟังข่าวต่อไปเลยแล้วกันครับ ครับผมและข่าวต่อมาครับในกรณีของโค้ชชาวเกาหลีใต้ครับโค้ชลีลิมแสงนะครับผมตั้งแต่โค้ชอากิระนิชิโนะครับถูกไล่ออกนะครับโค้ชคนนี้ก็ พยายามอย่างยิ่งครับผมที่จะมาเป็นโค้ชทีมชาติไทยให้ได้ฮะ สิ่งนี้ทำให้โค้ชลีลิมแสงหมดความอดทนโดยที่นั่งกัปตันทีมของทีมชาติไทยยังว่างอยู่ล่าสุดตัวแทนของโค้ชชาวเกาหลีใต้คนนี้ได้ยื่นหนังสือต่อ เอฟ เอ ที ประเทศไทยเขาบอกว่า หากผมได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของทีมไทยทีมไทยจะไม่เพียงแต่จะดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงเท่านั้นแต่ยังจะได้เข้าร่วมในรอบชิงชนะเลิศระดับเอเชียอีกด้วย สิ่งที่ผมอยากทำทีมไทยคือการพัฒนาอย่างจริงจังผมพร้อมทำงานและจะไม่มีการเรียกร้องเงินเดือน ผมแค่ขอดูการแข่งขันไทยลีกด้วยตาตัวเองเพื่อคัดเลือกผู้เล่นและประเมินความสามารถของพวกเขา ครับผมและนั่นก็เป็นการ ที่สื่อเวียดนามเก็บข่าวของโค้ชชาวเกาหลีคนนี้มารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ยังมีรายงานต่อไปอีกนะฮะเขาบอกว่าตัวแทนของโค้ชตัวแทนของโค้ชลีลิมแสงเนี่ยยังเปิดเผยว่าเงินเดือนของเขาเนี่ยไม่สูงเท่ากับอากิระนิชิโนะแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เอฟ เอ ที ควรพิจารณาอย่างรอบคอบนะฮะครับผมอ่ะนะครับก็พ้นผ่านกันไปนะฮะสำหรับโค้ชคนนี้นะครับกับข่าวข่าวนี้นะครับ ครับผมและข่าวต่อมาครับเขารายงานเกี่ยวกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับนักเตะไทยสามารถเปลี่ยนรถเพื่อไปร่วมทีมกับป๊อกบาได้อันนั้นคือเขาบอกว่า น้องกันเนี่ยอาจจะกลับไปเล่นทีมชาติฝรั่งเศสก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ เขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้สื่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มีโอกาสพูดคุยนะครับกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับซึ่งออยู่ในรายชื่อที่ เสนอขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่าธนวัฒน์เนี่ยยังคงได้รับความอำนวยความสะดวกจากโค้ชโรเจอร์นะครับในการแข่งขันอันดับหนึ่งของลีกอังกฤษนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่า หลายคนเชื่อว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับที่ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นไปเล่นกับชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับเขาบอกว่าพรสวรรค์ของ ดาวรุ่งคนนี้ไม่อาจปฏิเสธได้นะครับเพราะเขาเป็นสมาชิกทีม ยู สิบห้า ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด ของฝรั่งเศสมาก่อนนะครับ จากการลงเล่นเพียงสองนัดในฟุตบอลโลกธนวัฒน์ยังคงอยู่ในโหมดที่ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในการเปลี่ยนสัญชาติผู้เล่นของฟีฟ่าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นผู้เล่น ไม่ได้เข้าร่วมรายการแข่งขันใดๆเลยหลังจากการแข่งขัน กระชับ มิตรมากกว่า สาม นัดหรือการแข่งขันอย่างเป็นทางการในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกของทีมชาติผู้เล่นยังสามารถเปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมอื่นที่เขามีสัญชาติอยู่แล้วได้ครับผมนั่นก็เป็นการรายงานนะครับของสื่อเวียดนามเขาบอกว่า ธนวัฒน์เนี่ยยังมีสิทธิ์นะครับที่กลับไปเล่นของฝรั่งเศสได้แต่สุดท้ายเขาบอกว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าธนวัฒน์คงจะ อยากเล่นให้กับทีมชาติไทยมากกว่านะครับเพราะว่าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยมีคน รออยู่จำนวนมากเลยนะครับที่ฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะครับผมและทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี่ก็เป็นการรายงานข่าวนะครับจากช่องยอดหญ้าวีลีคนะครับ by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ